วันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่า ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ ปูติน ผู้นำรัสเซีย ออกแถลงการณ์ผ่านระบบสื่อสารทางไกล ต่อที่ประชุมสุดยอดผู้นำองค์การความร่วมมือเซี่ยงไฮ้ หรือ SCO เมื่อวันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา โดยมีเนื้อหาตอนหนึ่งว่า รัสเซียจะสามารถต้านทานแรงกดดัน มาตรการคว่ำบาตร และการคุกคามจากภายนอกได้ ซึ่งปูตินได้ออกมาขอบคุณสมาชิก SCO ทุกท่าน ที่สนับสนุนรัสเซียตลอดช่วงเวลาที่รัฐบาลมอสโก เผชิญความตึงเครียดกับกองกำลังนักรบแวกเนอร์เมื่อช่วงปลายเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ทั้งนี้รัสเซียต้องเผชิญกับมาตรการกดดันทางเศรษฐกิจจากตะวันตก ซึ่งมีแนวโน้มจะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง นับตั้งแต่สงครามในยูเครนเริ่มปะทุ โดยปัจจุบัน SCO มีสมาชิกได้แก่ จีน รัสเซีย อินเดีย คาซัคสถาน คีร์กิสถาน ปากีสถาน ทาจิกิสถาน อุซเบกิสถาน และอิหร่านเป็นสมาชิกล่าสุด